สติ MSR ว่าง โน้มว่างค่ะ สวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะ มหาเศรษฐีบารมีใหญ่ทุกคนทุกท่านทุกบ้านค่ะ ตอนนี้เนาะเราเปิดกระจายเสียงอยู่ที่2ห้องนะคะ ท่านใดที่สะดวกแล้วเนาะอยู่ในท่าทางที่เหมาะสมแล้วนะคะ ก็พนมมือนะคะ แล้วก็กล่าวไปพร้อมๆกันค่ะ สติ MSR ว่าง โน้มว่าง ข้าพเจ้านอบน้อม คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ บุญมหาศาลท่านมาสเตอร์ ดลจิตดลใจ ให้สภาวะของเหล่าข้าพเจ้า รวมลงเป็นสมาธิ พร้อมฟังธรรมบรรยายเจ้าค่ะ นอบน้อมเจ้าค่ะ
สวัสดีทุกคน เมื่อวาน มาสเตอร์ก็พูดถึงเรื่องของพลังงานต่างๆพลังงาน ไฟฟ้า พลังงาน คลื่นความถี่ต่างๆนะพลังงาน สนามแม่เหล็กพลังงานแสงเสียง แสงเสียงความร้อนต่างๆนะ นี่ก็ พลังงานเนี่ยมันเปลี่ยนรูปได้ นะ อย่างพลังงาน มันจะมีที่เราใช้พลังงาน ไฟฟ้าด้วยนะที่เราเอามาใช้แต่เราเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า นะมาเป็นพลังงานสนามแม่เหล็ก อย่างพลังงานไฟฟ้า คลื่นความถี่สูง High Volt อะไรเงี้ยนะ High ความถี่สูง High Volt เนี่ยแต่ว่า คือไฟฟ้าตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเรียกกระแสมันน้อยมากๆกระแส ไฟมันน้อยแต่มันมีความ คือไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า ความเร็วแล้วก็ปริมาณ เนี่ย ถ้าความเร็วสูงปริมาณเยอะๆด้วยนะก็หมายว่ามี โวลต์สูงแล้วก็มีกระแสสูง มีแรงดันสูงแล้วก็มี หมายว่ามีปริมาณเยอะเนี่ย แต่ไฟฟ้าที่เราใช้มาทำสนามแม่เหล็กในความถี่สูงเนี่ย มันมี แรงดันสูง แต่ปริมาณที่ปล่อยไปน้อยมากๆเนี่ยมันไม่สามารถทำอันตรายคนได้แต่มันสามารถที่จะไปสร้างคลื่นสนามแม่เหล็กความถี่สูง ปล่อยออกมาได้ เนี่ยประมาณนี้นะ งั้นในเรื่องของพลังงานเปลี่ยนรูปได้เนี่ย มันก็ควรที่จะศึกษาไว้นะพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน แสงไปเป็นพลังงานความเย็นความร้อนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายที่เราเอามาใช้นะ พลังชีวิตก็เป็นพลังงานที่เราไปเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานอย่างอื่นเยอะแยะมากมาย นะพลังความคิดใช่ไหมอย่างเราคิดจะทำอะไรปุ๊บเนี่ย จากพลังงานความคิดก็เป็นพลังงานแห่งการกระทำ เนี่ยออกมาเป็นผลกรรม ใช่ไหม เนี่ยจากแค่ความคิดนะแต่ พอเรามีการ กระทำของระบบ รูปนาม นามธรรม มันปรุงแต่งอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่นะ ส่งไปให้ เป็นการกระทำอาจจะการกระทำทางวาจา ทางกายก็ได้ หรือว่าความคิดปรุงแต่งไปเป็นความคิดต่อไปอีกต่อไปอีกต่อไปอีกก็ได้เนี่ยก็คือพลังงานนะมันเป็นพลังงาน อย่างเงี้ยอย่างความคิดเรื่องนี้เป็นเหตุปัจจัยเปลี่ยนไปเป็นพลังงานไปเป็นความคิดแบบนี้ อย่างเงี้ยเนี่ย แล้วก็ พอคิดอย่างนี้พอถึงสุดท้ายอ้าวพอคิดอย่างนี้ก็พูดออกเป็นแบบนี้ พอพูดออกเป็นแบบนี้เป็นผลให้ไอ้คนนั้น สำเร็จธรรมะได้อย่างนี้ก็ได้ เนี่ยอย่างธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ยที่จริงแล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เรียนรูปนามขันธ์ห้าไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่ได้เรียน อะไร กฎ ธรรมชาติกฎไตรลักษณ์ก็ไม่ได้รู้จักอะไรทั้งสิ้นนะแต่ว่าเขาสำเร็จ นะครับได้ นะคนสมัยก่อนนะ แต่เราว่า เขาทำยังไงนะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย คืออาจจะไม่เคยฟังเรื่องของขันธ์ห้าไม่เคยฟังเรื่องไตรสิกขาเรื่องเบญจขันธ์เบญจแปลว่าห้าขันธ์ก็คือขันธ์ก็ขันธ์ห้าแหละ บางคนก็เรียกเบญจขันธ์ไตรลักษณ์กับเรื่องของ อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอะไรต่างเนี่ยบางคนไม่เคยฟังเลย แต่ว่าเขาสามารถที่จะ สำเร็จ ไปได้ยังไง คือเขาละทีเดียว ตรงจุด คือเห็นว่าทุกอย่างเนี่ย ทุกอย่างนั้นน่ะ อะไรที่เป็น ตัวตนเป็นตัวกูของกูเนี่ย คือถ้าทำแบบนั้นมันจะเป็นอุปทานแบบนั้นเป็นการยึดมั่นถือมั่นแบบนั้นตัณหาแบบนั้น นะแค่เขาหยุดลดเรื่องความยึดมั่นถือมั่น ตัวตนแค่นั้นเองนะมันก็ สำเร็จไปได้เลย ตรงนี้ก็ แล้วแต่ว่า บารมี นะธรรมของใครถึงแค่ไหน แล้วก็ เรื่องของ บุญกุศลถึงพร้อมแค่ไหน เนี่ยแล้วเราเวลาที่มาสเตอร์พูดเสมอว่า ให้เราดูสภาวธรรม อย่างสภาวธรรมเนี่ยมัน เราดูความสุขก็ได้ความสุขของเราเนี่ยเราว่าความสุขเกิดจากอะไรสมมติว่า แฟน ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ใบหนึ่งเนี่ย ความสุขของเราคือ ดีใจที่ได้กระเป๋ามาความสุขอีกที่นึงก็เอาไปอวดเพื่อน ไปอวดเพื่อนแล้ว เพื่อนก็ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเพื่อนตื่นเต้นมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเราก็ยิ่งมีความสุขมากเท่านั้นนะ แต่พอเราไปอวดเพื่อน กระเป๋าแบรนด์เนมใบนี้แฟนซื้อมา สมมติอะ200,000ปรากฏว่าไปอวดเพื่อนเพื่อนบอกว่าโอ้ยแฟนเขาก็ซื้อให้เหมือนกัน แต่ของเขาเนี่ยราคาล้านหนึ่ง อ้าว ไอ้เมื่อกี้มีความสุขอยู่เลยคิดว่าใช่ไหมมีความสุขนะได้ของมาก็สุข จะได้ไปอวดเพื่อนก็สุขคิดว่าจะไปสุขเนี่ย แต่พอเพื่อน ได้มากกว่าเราปุ๊บ เรายังจะสุขอยู่ไหมอ่ะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสภาวะที่เราเห็นไหมในชีวิตประจำวันเรานี่แหละนะ เราเห็นไหมว่า ถ้าเพื่อนเขาได้มากกว่าเราเราต้องมุทิตาจิตแล้วเห็นไหมแล้วมุทิตาจิตเรามีจริงๆไหม โอ้เหรอโอ้ยเธอได้ ละดีใจจริงต้องมีความสุขมากกว่านั้นมีความสุขกว่าที่เราได้ อันละแสนแสนนี่ก็เขาได้อันละเป็นล้านเราก็ได้ไปกับเขาด้วยเลย ความสุขก็ยิ่งสุขเข้าไปใหญ่เลยเราสองคนได้ต่างคนต่างก็ได้ แล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะสภาวะเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า สมมติเราถูกลอตเตอรี่มา ถูกหวยอย่างเงี้ย ถูกหวยมา ซื้อหวยมา เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ5 บาท10 บาทอะไรนะแต่ว่าได้เงินมาสัก40,000เอา โอ้แล้วก็เอาไปสลากไปให้เพื่อนโชว์เลยนะฉันถูกหวยฉันถูกหวยปรากฏว่า มันมีความสุขใช่ไหมได้เห็นคนอื่นเขารู้ว่าเราได้มีโชคอย่างนี้นะได้ลาภใช่ไหม แต่พอถึงไปเจอเพื่อนบางคนเนี่ย เขาก็มากกว่าเราอีกอ่ะ เขาถูกเป็นล้านอย่างเงี้ย ใช่ไหม แล้วเราจะสุขไหมตอนนี้ เนี่ยสุขมันจะหายไปเลย แทนที่เราจะ ได้โชว์ว่าเรา ได้กลายเป็นว่าเรากลับมาทุกข์โอ้ยทำไมเราไม่ได้เหมือนเขาว่าทำไมเราเป็นอย่างนี้ เนี่ยคือสภาวะที่ เราควรเห็นในแต่ละวันแต่ละวัน คือ ความสุขความทุกข์เนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆของมันนะ แต่ถ้าเราไม่รู้จักรักษาความสุขเนี่ยมีเท่าไหร่มันก็ไม่พอสุข ถ้าเราไม่รู้จักรักษาความสุขมีเท่าไหร่อ่ะมันก็ไม่พอกับความสุข สมมุติว่าเมื่อกี้ใช่ไหมพูดถึงกระเป๋าเนี่ยพอเขาเพื่อนเขาบอกเขามีอันละล้าน เราก็เริ่มอยาก ความอยากมาแล้วเห็นไหมอยาก พออยากแล้วก็ อยากนี่คือเป็นตัณหา ตัณหาแล้วก็เกิดเป็นอุปทานคือยึดเกิดภพเกิดชาติขึ้นมาแล้วเกิดตัวตนอัตตาของกู น้อยของมึงมากเนี่ย มีตัวกูตัวมึงขึ้นมา นี่สภาพ ที่ ว่า จะเน้นเสมอว่า ให้เข้าสภาวะของธรรมสภาวะธรรมจริงๆในชีวิตเรานี่แหละนะว่าในแต่ละวันเนี่ยนะสุขหรือทุกข์ หรือเหงาหรือ มัน อะไรก็แล้วแต่สภาวะที่เกิดกับเราในขณะขณะขณะมันเป็นขณะขณะนะแต่ถ้าเรารู้ทันปั๊บเนี่ยสภาวะนั้นก็จะหายไปสติเนี่ยเป็นตัวสำคัญ แต่มีสติรู้ทันปั๊บนี่นะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะหายมาลายไป เพราะสติเนี่ยเป็นองค์ธรรมที่สำคัญ เนี่ยเมื่อมีสติปุ๊บมาสเตอร์ถึงบอกว่าถ้ามีสติเมื่อไหร่นะ กุศลก็มาวันนั้นแหละ บุญกุศลมาทันทีเลย ถ้ามีสติปุ๊บมันจะระลึกรู้เลยยิ่งเป็นสัมมาสติด้วยนะ มันจะยิ่งสุดยอดเลยสัมมาสติคือ มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย ตามความเป็นจริง อย่างเงี้ย แล้วก็ เราดูสภาวะเราทันสภาวะไหม แล้วเราไปหรือไม่ จิตมันจับ แล้วก็เปลี่ยนไปจับอย่างอื่นไปจับอย่างอื่นไปจับสุขจับทุกข์จับสุขจับทุกข์อย่างเงี้ยมันสุขอยู่แล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวไปสุขแล้วไปทุกข์แล้วสุขทุกข์ทุกข์สุข เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจากรู้เปลี่ยนเป็นรู้ จากรู้ก็เปลี่ยนไปเป็นไม่รู้อีก รู้อะไร รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ได้หรือว่ารู้ ว่าเรากำลังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ก็ได้ อันนี้ก็เรื่องของสภาวะธรรมที่ในแต่ละวันเรา เห็นสภาวะธรรมตัวตนของเราไหมให้ดู โดยสภาวะของเรื่องของจิต วิญญาณ นี่แหละนะ ฉะนั้น การที่เราจะสมมติเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะ เจ็บป่วย นะ เรารักษาได้ จิตที่ฝึกฝนดีเนี่ยมันไม่ทุกข์หรอก นั้นมาสเตอร์เนี่ยพยายามให้เราทุกคนฝึกฝนจิตเห็นไหม มีสติ MSR ว่างสติเนี่ย มาดูตัวเราสิแล้วเราว่างไปสิทำงานสิ น้อมกุศลสิ ตรงนี้เป็นการฝึกฝน สุขมันก็เรารู้ว่าเราสุข พอเริ่ม สภาวะมันเปลี่ยนไปปุ๊บ เหมือนอย่างเช่นว่า ลอตเตอรี่เนี่ย ถูก ที่คนถูกเป็นล้าน สภาวะมันเปลี่ยนปุ๊บเลยนะเราไม่ทันนะ ถ้าเราทันแบบอ๋อ ดีใจไปเลยมันจะปุ๊บไปเลย ดีใจด้วย คือ มุทิตาจิตจะมาทันทีเลย ธรรมะฝ่ายที่เป็นมุทิตาจิตกรุณามุทิตามันจะเข้ามาเป็นพรหมอ่ะพรหมวิหารสี่ใช่ไหม เนี่ย คือหมาแมวเนี่ยมันรักษาใจเป็น เห็นไหมเวลา มันมีเรื่องราวอะไรบ้างมันทุกข์มันก็ทุกข์ไปเลย มันทุกข์แต่มันจะให้สุขไม่ได้มันรักษาใจไม่เป็นแต่มนุษย์เนี่ย เกิดมาเพื่อที่จะเข้าสู่พระนิพพานเนี่ยนะมนุษย์เป็นผู้ที่ฝึกได้ มนุษย์เท่านั้นแหละ แม้แต่เทวดาทั้งหลายยังต้องเกิดมาเป็นมนุษย์ก่อนแล้วถึงจะเข้าสู่พระนิพพาน สัตว์ทั้งหลายก็ต้องมาเป็นมนุษย์ก่อนแล้วจะเข้าสู่นิพพาน นรกก็อยากจะเกิดเป็นมนุษย์ทุกๆภพภูมิเนี่ยอยากจะเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งนั้น เพราะมนุษย์เนี่ย มันมีจิตที่ฝึกฝน ได้ ฝึกฝนซึ่ง ให้รู้ถึงสภาวะธรรมที่มันเปลี่ยนแปลงไปตาม ความเป็นจริงของมันในแต่ละวันตามเหตุปัจจัยของมัน แล้วฝึกฝนได้ให้เข้าใจ รูปเข้าใจนามเข้าใจกายเข้าใจใจว่ามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะ แล้วสุดท้ายแล้วมันฝึกฝนไปเรื่อยๆฝึกฝนจนกระทั่งละลดอัตตาตัวตน และลดความยึดมั่นถือมั่นใน รูปนามขันธ์ห้าตัวเนี้ยนะรูปนามขันธ์ห้า รูปนามแหละ จนกระทั่งกายใจนี่มันไม่ใช่ของเรา มันไม่มีสิ่งไหนตรงไหนเลยที่เป็นของเรา ไม่มีตรงไหนเลยที่เป็นเราและที่ตรงไหนที่ไม่เป็นของเรามันไม่มี ถ้าไม่มีเรามันก็ไม่มีของของเรา ไม่มีของของเรามันก็ว่างว่างก็ว่างไปเลย เนี่ยพอเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยนะแล้วเราจะจิตใจเราว่างว่างว่างไปเรื่อยๆ ไอ้ความว่างนี่แหละที่เราจะสอดแทรก นะ เป้าหมายของชีวิตลงไปได้เราจะ MSR หรือจะอะไรก็แล้วแต่นะ ว่างตรงนี้แหละ อาจจะไม่ต้องถึงขนาดที่ว่างเป็นสุญญตาว่างเป็น ขนาดที่เป็นว่างจากโลภโกรธหลงไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ ไอ้นั้นก็เป็นอรหันต์นิพพานไปแล้ว ก็ไม่ได้ปรารถนาอะไรแล้ว แต่นี่เรายังอยู่ใน สังคมในโลกธรรมแปด ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทาอยู่อย่างนี้ เราจำเป็นต้องว่างในลักษณะความว่างที่จากความที่เราปรุงแต่งมันขึ้นมา ปรุงแต่งความว่างก็คือแต่มันก็ว่างนะว่าง พอมันว่างปั๊บเนี่ยมันก็จะเห็นสิ่งหนึ่ง สิ่งอื่นๆที่มันไม่ว่างมันจะเห็นชัดเจน ความคิดอะไรที่เกิดขึ้นเราก็จะเห็นชัดเจนนะ เป้าหมายที่เราตั้งเป้าหมายไว้มันก็จะชัดเจน ความสำเร็จเราก็จะเห็นชัดเจน เด่นเด่นเด่นขึ้นมาสิ่งที่เป็นกุศลที่เป็นบุญต่างๆก็จะชัดเด่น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 ขึ้นมาแต่เราก็ต้องเห็นความว่างด้วยตรงนี้มาสเตอร์ถึงได้เน้นเรื่องของความว่าง ถึงแม้เราจะมาเรื่องของพลังงานต่างๆพลังเปลี่ยนรูปได้พลังความคิดพลังความคิดจิตกายนะ จากความคิด ไปเป็นพฤติกรรมเป็นการกระทำเป็นวาจาออกไป เนี่ยเป็นกรรมต่อไปอย่างนี้ ตรงนี้พลังมันเปลี่ยนตลอดนะ ถามว่าพลังงาน แสง เปลี่ยนไปเป็นพลังงานของเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน ของการกระทำเราได้ไหม ภาพแสงที่ออกเข้ามาทางตาปั๊บถ้าเราเห็นภาพที่ไม่ดีปั๊บเนี่ยเราปรุงแต่งไปไม่ดีปั๊บนี่นะ มันก็ออกไปทางกายวาจาที่ไม่ดี เห็นไหม จากแสงนะจากภาพอ่ะ เราไปเห็นภาพภาพหนึ่งที่มันโอ้โหไม่ดีเลยภาพที่น่าเกลียดน่ากลัวอย่างเงี้ยนะจิตใจเรามันปุ๊บมันปรุงแต่งปุ๊บออกไปทางกายเลย เนี่ย พลังงานแสงพลังงานรูปแสงที่กระทบรูปภาพรูปภาพ กระทบปฏิตาจักขุวิญญาณรับภาพมาเสร็จปั๊บนะ ก็เกิดปรุงแต่งขึ้นมา สังขารขึ้นมา เกิดความสุขสุขหรือสุขทุกข์ขึ้นมา ออกมาทางกาย กายออกมาเสร็จก็ ทางวาจาทางอะไรก็แล้วแต่ก็ออกมาเนี่ยพลังงานมันเปลี่ยนแปลงรูปเห็นไหม มันเปลี่ยนแปลงได้หมดเลย งั้นที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้หมายถึงว่าในเรื่องของพลังงานที่เราจะเปลี่ยนไปเป็น อะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็เทคนิคมันเป็นลักษณะแบบนี้ นะแบบนี้เลยคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่ว่า มันเปลี่ยนแปลงเป็นระบบเรียกว่า systematic energy คือจากพลังงานแสงสีเสียงพลังงานความร้อนพลังงาน ไฟฟ้าคลื่นไฟฟ้าคลื่นสนามแม่เหล็กพลังงานชีวิตพลังงานแห่งธรรมชาติทั้งหลายพลังงานมิติต่างๆที่เรารับไม่ได้มันเกิดเลสนขึ้นมา เปลี่ยนแปลงตัวเราได้มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความสำเร็จได้ เปลี่ยนแปลงถึงความที่สำเร็จนะ แล้วก็ไม่สำเร็จทางธรรมอันนี้เดี๋ยวก็จะไปแปลกัน เวลาที่ฟังคลิปเสิร์ชฟังให้ครบยาวนะ อ้าวก็วันนี้ นานพอสมควรแล้วเดี๋ยวก็จะได้นั่งสมาธิกันต่อ ให้ทุกคนประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและก็ทางธรรมกันทุกคนนะสวัสดี
ทุกคน สติ MSR ว่างโน้มว่างเจ้าค่ะโน้มนอบน้อมกราบมุทิตาจิต นอบน้อมเก็บกุศลใหญ่มหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกันเจ้าค่ะตาจิตกับตนเองมุทิตาจิตกับเพื่อนๆนะคะโน้มกุศลกับตนเองโน้มกุศลกับเพื่อนๆค่ะตอนนี้เราเปิด2ห้องนะ1ห้อง2บ้าน1ห้องตอนนี้นะ71บ้านโน้มว่างพร้อมสมาธินะพลังบำบัดพร้อมเพรียงกันค่ะ